สวัสดีครับ รถไถเล็กประเทศไทย มื้อนี้ก็ออกมางาน งานตัวเองครับ ไถพรวนรอบที่สองนะครับ เตรียมหว่านครับ มื้อเช้าก็ไปเก็บตกงานเขาเจ้าอยู่หั่นนะครับ ค้างไว้ แล้วก็มาต่องานเจ้าของนะครับ เตรียมหว่านมื้ออื่นครับ ให้มันแล้วนะครับ มันจั่งสิไปงานจ้างยาวๆ เลยนะครับ ก็เป็นไถรอบสองเนาะครับ ไถรอบสอง รอบแรกไถฆ่าหญ้าไว้นะครับ ไถฆ่าหญ้าไว้ก็เข้าแน่บ่เข้าแน่นะครับ เพราะว่าดินมันบ่ทันได้เจอฝนทีแรก รู้สึกว่าจะเป็นปีที่สองนะครับ ปีที่สองที่ <coughs> ได้ไถสองรอบนะครับ ได้ไถสองรอบ ปีที่แล้วถ้าจำบ่ผิดก็คือไฮ่สระนี่นะครับ ไฮ่หลุมสระน้อยนี่ ที่ผมไถสองรอบที่ได้ทำคลิปอยู่ว่า เอ้า มันปั่นง่ายขึ้น มันปั่นง่ายขึ้นถ้าไถสองรอบ เพราะว่าดินมันสินวลจั่งซี้นะครับ ทีแรกผมก็ฟังแต่ในกลุ่มเพิ่นถามกันปั่นเกียร์สอง ผมก็สงสัยว่าเป็นหยัง เอ้า คือไปได้ไวแท้ ถ้าผมปั่นผมคือ ส่วนหลายมีแต่หนึ่ง หนึ่งก็ตาย หนึ่งก็ตาย เพราะว่าก็มาถึงบางอ้อว่างานที่เจ้าของรับจ้างเนี่ย มีแต่ไถรอบเดียวเป็นหลักครับ ไถรอบเดียวเป็นหลัก แล้วบาดนี้ก้อนขี้ไถมันบ่แตกนะครับ มันบ่แตก เพราะว่าทุกมื้อนี้เฮ็ดนาหว่านเนาะ นาหว่านมันบ่แม่นนาดำนะครับ มันก็ยังเป็นก้อน มันก็ยังเป็นก้อนดินโคโลเคเลอยู่ แล้วมันบ่แตก มันบ่ได้ฮาบคือจั่งซี้นะครับ มันก็ไปลำบาก ก็เลยได้ปั่นแต่เกียร์หนึ่งก็ตาย ก็สงสัยว่าเขาเจ้าคือ เพราะว่าส่วนหลายแล้ว คนที่รับจ้างเป็นหลักเขาเจ้าก็ไถสองรอบเนาะครับ มันจั่งได้เงินหลายนะครับ ไถสองรอบแล้วมาปั่นรอบหนึ่งนะครับ ของผมผัดมีแต่ได้ไถรอบเดียว ไถรอบเดียวนะครับ นี่ความแตกต่างเลยเพิ่งมาเจอนะครับ ตัวไถสองรอบดินมันสินวล ถ้าดินมันนวลจั่งซี้ ผมก็ปั่นสองก็ตายได้คือกันครับ มาเจอแล้ว เพราะว่าปีกายนี่ไฮ่สานี่ผมได้ปั่นสองก็ตาย เพราะว่าหยังติ ไอ้เฟืองมันก็บ่มีเลยนะครับ มันตี มันไถกลบลงไปในดินเลย ปกติแล้วถ้าไถรอบเดียวมันสิมีตอเฟือง เหง้าเฟือง เหง้าหญ้า มันสิตีดินบ่ค่อยแตกนะครับ มื้อนี้ก็สิเก็บลงน้ำครับ สามไฮ่นะครับ ไฮ่หลุมสระ ไฮ่รถ แล้วก็ไฮ่จอดอยู่นี่ให้มันแล้วครับ เตรียมหว่านมื้ออื่น ส่วนฝั่งทางพู้นกับฝั่งทางรถจอดอยู่นี่ก็เป็นโนน เดี๋ยวเอาไว้วันหลังครับ ถ้าเสร็จนี่ก็สิไปหาเก็บบักม่วง ม่วงสุกไปต้อนผู้เฒ่าครับ ส่วนรถนะครับ ฤดูกาลปีที่ 5 นี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังหลายนะครับ เปลี่ยนแต่ซีลล้อหน้าละดุคักนะครับ แต่ว่าปัญหาเรื่องที่บ่ฮู้ว่าปัญหาหรือผมคิดไปเองนะครับ แต่ว่าอาจจะมีบ่เหมือนเดิมแหน่ดอก ก็คือโตผานนะครับ ผานรู้สึกว่าบ่อยากสู้ดินคือแต่กี้ครับ ตอนนี้คิดไว้คือ โซ่ดึงแขนข้างขวานี่ มันอาจจะหย่อน มันบ่ได้หย่อนหรอกครับ มันอาจจะคายโตหลายเกินไปหรือเปล่า ผมกำลังสิตั้ง สิหาเวลาตั้งโซ่ดึงแขนขวาครับ เอาเข้าไปอีก เพื่อที่ให้หางมันปัดมาทางขวาแหน่จักหน่อยนะครับ บ่แน่ใจว่าหางมันปัดไปซ้ายหลายโพดบ่นะครับ เพราะว่าเวลาเจอดินแข็งเจออิหยังนี่ ผานมันสิกระดกขึ้นนะครับ มันสิบ่ค่อยสู้ดินนะครับ แต่ว่าก็เบิ่งแต่ใบผานใบสุดท้ายมันเกินล้อหลังออกไปอะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่มันออกกว้างก็เพราะว่าบ้องผานของผมมันก็ยาวพร้อมแล้ววะ บ้อง 13 นิ้วครึ่งครับ 13 นิ้วครึ่ง ส่วนสลักฮูมันก็คงเดิมนะครับ คงเดิมจากที่เคยใช้ที่ว่าแต่กี้มันสู้ดิน โตแขนกลางด้านติดกับรถก็ใส่ฮูกลางไว้ ก็คือใส่โตกลางๆนะครับ สำหรับดินอ่อนดินแข็ง อยู่ผานก็ใส่ฮูนอกประจำนะครับ บ่ได้ใส่ฮูในจักเทื่อ ส่วนทางนี้มันก็มีฮูเดียวนะครับ ทางซ้ายก็ใส่แต่ฮูนอกประจำครับ บ่ได้ใส่ฮูในจักเทื่อ เพียงแต่ว่าเนี่ยผมสงสัยโซ่ตัวนี้เนี่ย มันคายออกหลายโพดบ่นะครับ แต่ว่าระยะล้อกับแขน มันก็อยู่ประมาณนี้ประจำครับ อยู่ประมาณนี้ มันก็คิดว่ามันพอดีอยู่ แต่ว่าอาจจะเอาเข้าอีกเพื่อมันอันนั้น ฝั่งทางนั้นก็อยู่ประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ เอาละนะครับ ผานมันอาจจะปัดไปทางซ้ายของรถหลายหลายหลายก็แม่นครับ เพราะว่ามันเหลือหม่องเดียวที่ผมจะลองตั้งเบิ่งนะครับ ก็คือโซ่ดึงแขนนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพราะว่าผมต้องไปจัดการกับสนิมที่มันกินกับเกลียวดึงนะครับ ข้างนี้มันแฮ่งเป็นโซ่ตัวเก่าครับ สนิมกินหลายแล้วมันสิหมุนยากแหน่ ก็สิมีประมาณนี้ครับ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติดีนะครับ อยู่ประมาณนี้